สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน ไม่น่าเชื่อว่าจะจิเป็นไปได้ครับวันนี้เจอครับ เป็นวันเสาร์ครับน้องสาวคนสวยของผม ได้มาหาผมครับวันนี้ครับเป็นมันจะใกล้ปีใหม่นะครับท่านเขาก็เลยหยุดกันยาวเลยครับ นั่นแหละมาหาผมครับ ก็เลยเลยได้เหรียญนี้มาครับจะเอ๋เต็มๆเลยครับท่านเหรียญนี้ครับ เรารู้ครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ไม่มีเวลานะครับท่านบอกกันตามตรงครับ ทำงานไปด้วยนะครับท่านเหนื่อยก็เหนื่อยครับแต่ไม่รู้ทำไงครับ ทีแรกว่าจะ กลับบ้านของผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดครับไปไปมากลับไม่ได้ครับท่านติดงานเยอะครับ ก็เลย คิดว่า วันไหนว่างซะก่อนค่อยจะกลับครับคิดถึงพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านอยู่ที่บ้านนอกหมดแล้วครับท่าน ถ้าใครมีโอกาสไปนะครับ ผมฝาก เที่ยวแทนด้วยนะครับท่านเพราะอีสานบ้านเรานั้นรู้อยู่แล้วว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าท่านจะ ขึ้นรถลงเรือก็ระวังหน่อยนะครับท่าน เพราะว่าอันตรายทุกฝีก้าวนะครับถ้าท่านไม่ระวังตัวแล้วก็ จะเกิดอะไรขึ้นนั้น พี่ๆเพื่อนน้องๆของท่านนั่นนะครับท่านจะเป็นคนลำบากไปด้วยนะครับ เรามาดูครับเหรียญนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงๆครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โห เลอะเทอะไปเลยครับท่านรู้สึกว่าจะรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับไม่ว่าตรงกลางและตรงขอบ เหลี่ยมนะครับมีครับเยอะไปหมดครับท่านและมีการสึกรอยอีกต่างหากครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ เห็นชัดเจนไปหมดแล้วครับจะทำไงได้นะครับท่านมันหายากนี่ครับกว่าจะหาเจอได้นี่ ไม่ธรรมดาเลยครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามแปดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับ คิดดูสิว่ามันเยอะไหมห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน โอ้โหสูงกว่ากันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญครับสำคัญมากๆครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบห้าบาทถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ